สวัสดีครับผม มาพบกับช่องอีสานบ้านขามจ๊วดเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวมีดให้ดูนะครับผม ซึ่งเป็นมีดกรีดยางแมคโครนะครับผม เป็นมีดที่ตีจากเหล็กใบกบนะครับผม จากช่างทักร้อยเอ็ดโพชัยนะครับผม มี FC ในช่อง YouTube อยากจะได้มีดชุดนี้ไปกรีดยางนะครับผม เป็นมีดที่ตีจากเหล็กใบกบ ชุบแข็งเหนียวนะครับผม มีดแมคโครนะครับ จากช่างทักโพชัยร้อยเอ็ดครับผม อยากได้ก็ทักมานะครับผม ใครสนใจนะครับ คนที่อยากได้ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม ผมจะลงเบอร์โทรช่างทักไว้นะครับผม มีดกรีดยางแมคโคร ตีจากเหล็กใบกบ ชุบแข็งนะครับ เหนียวครับ คมทนนานนะครับผม รับรองใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผม กรีดง่ายน้ำยางออกดีนะครับผม มีดช่างทักร้อยเอ็ดโพชัยครับผม มีดตีจากเหล็กใบกบ ชุบแข็งเหนียวนะครับผม สำหรับท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อจากเบอร์โทรด้านล่างมาเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม